โครงการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ จังหวัดชัยนาท อนุมัติงบบริหารจัดการของจังหวัดชัยนาท งบประมาณ 600,000 บาท ประจำปีงบประมาณ 2568 ให้กับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาท เพื่อโครงการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ส่งเสริมการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ประชุมคณะทำงานโครงการส่งเสริมการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อค้นหาและออกแบบผ้าไทยและอาหารพื้นถิ่นจังหวัดชัยนาท โดยนายวิษณุวิทยวราวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธาน ณ โรงแรมเจ้าพระยาธาราริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้แทนจากหน่วยงานราชการ ภาคีพัฒนา ภาคเอกชน สื่อมวลชน กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการประเภทผ้า เครื่องแต่งกาย อาหารและเครื่องดื่ม ผลจากการประชุมส่งเสริมการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ การค้นหาและออกแบบผ้าไทย และอาหารพื้นถิ่นจังหวัดชัยนาทดังนี้ ออกแบบและตัดเย็บผ้าไทยชัยนาทจำนวน 16 แบบ ค้นหาและออกแบบเมนูอาหารพื้นถิ่นชัยนาทจำนวน 16 เมนู 2. จัดงานสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 17 กันยายน 2568 ณ วีพาร์คชัยนาท หรือตลาดคลองถม ถนนพรหมประเสริฐ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้แทนจากหน่วยงานราชการ ภาคีพัฒนา ภาคเอกชน สื่อมวลชน กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการประเภทผ้า เครื่องแต่งกาย อาหารและเครื่องดื่ม และประชาชนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมนิทรรศการ และจัดแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชน อาทิ การแสดงแบบผ้าไทย จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และแสดงการประกอบอาหารพื้นถิ่นชัยนาท กิจกรรมเดินแบบผ้าไทยชัยนาทภายในงาน สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ตามโครงการสืบสานภูมิปัญญาไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ วันที่ 18 กันยายน 2568 ณ ห้องสุวรรณาวลัย โรงแรมสุวรรณาริเวอร์ไซด์ชัยนาท อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท นายณทีมนตรีวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยชัยนาท ภายในงาน สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทย อาหารถิ่นชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ โดยมีหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ร่วมกิจกรรมและการแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าไทยชัยนาท 1. ชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ 2. ผลงานการออกแบบตัดเย็บผ้าไทยชัยนาทจำนวน 16 แบบ สุขใจผ้าไทยใส่สบาย สุขกายอาหารไทยชัยนาท